สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมครับอีกเช่นเคยครับทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาขอพรโชคลาภหลวงปู่สวงกระท่อมสูงนะครับ กระท่อมสูงนะครับเป็น สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยอยู่ที่นี่ด้วยนะครับโดยมีพี่สุทน ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวมา เอาน้ำมาถวาย ไว้หลวงปู่ด้วยนะครับนะครับก็พี่ดานะธรรมดานะครับ ท่านเป็นเจ้าภาพน้ำนะครับไปเดินถวายตามกระท่อมหลวงปู่นะครับนี่แอดก็ได้มาแล้วนะครับอาจจะหลายที่ก็มีธูปเทียนมาถวายหลวงปู่ด้วยนะครับที่กระท่อมสูง งวดที่ผ่านมานะครับกระท่อมสูงนะครับพี่สุทนฝันว่าหลวงปู่เห็นหลวงปู่นะครับฝันเห็นหลวงปู่เอา มือปิดหน้านะครับมือก็น่าจะเป็นห้านิ้วนะครับปิดหน้า เป็นไปเป็นภาษาเขมรปิด ปิดหัวนะครับปิดหัวแล้วก็หัวน่าจะเป็นหกนะครับหกหรือห้านะครับก็เลขก็เข้าเต็มๆนะครับ แล้วก็ มีอะไรหลายหลายอย่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็มีคนถูกเยอะนะครับแล้วก็มีคนที่บนบานได้ก็มา ถวายไก่อีกเก้าตัวไก่ชนนะครับเก้าตัวมาขอพรแล้วประสบผลสำเร็จก็มาถวายไก่เก้าตัวนะครับคุณผู้ชมที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็ไปขอ ไปถามเลขกับพี่สุทนแล้วก็ให้พี่สุทนจุดธูปเสียงทายวันนี้ก็จะเอาธูปเสียงทายมาให้ หลวงปู่ได้ อธิษฐานให้หลวงปู่ช่วยนะครับจุดแล้วขอให้ออกสามตัวสองตัวเน้นๆนะครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับโอ้ได้น้ำ
ครับ
โอ้ครับผมโอ้นี่ครับ บารมีหลวงปู่สวงครับได้ทั้งน้ำ
ได้ทั้งน้ำเยอะเลย
โอ้เอาน้ำไป
ให้วัว
เอาเลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงควายด้วยแต่ถ้าน้ำกินก็อยู่ในถังใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้คือน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา
ไม่ได้กรอง
อย่าง
อ๋อ น้ำกรองก็ กินอร่อยไหมน้ำกรอง
อร่อยครับ
อร่อยอยู่นะครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับบารมีหลวงปู่นะครับได้ นะครับหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมนะครับช่วย ชีวิตสัตว์ด้วยแล้วก็ช่วยชีวิตคนด้วยอ่ะ อันนี้ก็น้ำนะครับที่ พี่ พี่จงรักนะครับ ถวายมาเดี๋ยวจะไปที่กระท่อม ลาสังขารด้วยนะครับบรรลุนนะครับเสร็จจากนี้เดี๋ยวจะไปนะครับคุณผู้ชม ครับเต็มคันรถเลยนะครับ ช่วงนี้เดินถวายธูปเทียนถวายน้ำด้วย โอ้ ร่มรื่นดีมากเลยครับที่นี่ ดอกบัวโอ้ดอกบัวสวยแท้ เต็มสระเลย โอ้อร่อยเนาะ ทานข้าวแบบสวัสดีครับลุง กินข้าวง่ายๆแท้ลุงเนี่ย
ครับ
อร่อยไหมครับเนี่ย
เราอยู่แกงไก่
อร่อยอยู่แกงไก่มาที่นี่ไม่อดเลยนะ
แกงไก่ผมมาจากบ้าน
โอ้เนื้อไปแกงไก่ที่นี่ ครับสวัสดีครับพี่สุทน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยงวดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพี่สุทนฮะงวดที่ผ่านมา ฝัน
อืมก็
ฝันว่าไงนะงวดที่ผ่านมาเนี่ย ฝันว่าหลวงปู่สวงไปมือปิดหน้า
อืม มันก็ถูกได้นั่นนะห้าหก
โอ้ หัว
หกห้าก็มาหกหกบ่ไม่รู้ดอก
ไม่รู้หรอกเนาะแต่ว่า ก็ออกไปแล้วเนาะถึงรู้เนาะ
เราก็ก็รู้แล้ว
โอ้วันนี้ฟันยังพี่ทน
ไม่ได้ฟันอะไรเลย
จุดธูปเสียงทายยังวันนี้
ไม่ได้จุดไม่ได้อะไรหรอก
วันนี้นะ
เลิกแล้วมันไม่เข้า
พอดี เดี๋ยววันนี้เราไปขอเดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายหลวงปู่ด้วย เดี๋ยวไปด้วยกันหน่อยไปทำพิธีหน้าหลวงปู่นะ
เข้าสามม้วนแล้วไม่ต้องจุดแบบนี้
อ๋อ มันต้องลองดูเดี๋ยวเอาธูปเสียงทายมา ให้หลวงปู่นั่นให้ด้วย อันนี้คืออะไรยา
ยาสมุนไพรของหลวงปู่
ยาสมุนไพรของหลวงปู่ โอ้เวลากินก็
นี่เปิด
เปิดดูหน่อยนะอู้
ไว้ตอนรับแขก
ต้อนรับแขกถ้าใครมาก็ กินได้เลยอ๋อ
อาจารย์เขานอนตรงนี้สามวันเลยเขาไปเมืองเช้า
อาจารย์มาจากไหนครับ
นี่มาจาก นายผู้สิงห์
ปู่สิงห์ที่เอายามาให้ อร่อยไหมครับนะยาเนี่ย
อร่อยหวานหวาน
ขอดูหน่อยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับโอ้ยา ถ้าใครมาก็กินได้เลยเนาะที่กระท่อมสูง
ปวดหลังปวดเอว
แก้โควิดได้ไหมเนี่ย
แก้ได้
แก้ได้อาจารย์บอกว่าแก้โควิดได้เนาะ ครับก็ อยู่แบบธรรมชาติเนาะ ที่กินยา ใช้โบราณจริงๆต้นนี่ เอาเราลองกินให้ดูนะครับผม โอ้ ใช้กลามใช้อะไรตะโละ
กะลามะพร้าว
กลามมะพร้าว ภาษาเขมรเรียกตะโละเนาะ สาธุสาธุหลวงปู่ เนี่ยฮะที่กระท่อมสูงโอ้ยเนาะสาธุสาธุ
ดูดูว่าพระ
นี่ฮะ
เสียงทาย
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนแปลงที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ ว่าวก็เต็มแล้วตอนนี้นะครับ ว่าว มีผู้โชคดี เดี๋ยว พี่สุทน เดี๋ยวมาถวายน้ำ ธูปเทียนนะครับ
เรื่องอายุทุกเทียน
สี่แพ็คเด้อธูปเทียนอันนี้พี่พี่ดา
ที่ดาทุกเทียนก็มาถวายน้ำ
อ่าพี่ดาธรรมดานะ อ่าธูปเทียนแล้วก็
ที่แพ็คทุกเทียน ที่ถวาย
ถวายน้ำด้วย
ถวายน้ำด้วยถวาย
สาธุสาธุนะครับพี่พี่ดานะครับคุณผู้ชมนะครับก็
ดีมีสุข
เอาน้ำมาถวายที่นี่
ความรอปลอดภัยจากความสุขเด้อยาคือมือถวายตึกเราถวาย
พี่ทนอธิษฐานธูปเสียงท้ายให้หน่อยให้เขาเอาไปจุดแล้วให้ถูกเลขถูกลาภอ่าอธิษฐานเลย
บุญ ครับ
พี่ดา
คนอ่านกลับมาในที่ที่โยมที่อยู่โตเมืองนอกบ่
ตรงเมืองนอกญี่ปุ่น
อ่าคนนิตยาที่อยู่โต ทูบไอ้ไทย
อ่าธูปธรรมดา
ที่เมืองนอก เราธรรมดาโจเด้อเราเด้อเอาเป็นโจครบเอาเป็นความเจริญ
สาธุเอาใจหน่อยบ่า
ไว้อยู่ดีมีสุขให้ตลอดปลอดภัยคิดถึงความสมบัตินาเด้อเราที่คนที่เรา
สา
สาธุ
ตอนนั้นไปขี่รถ ทะเบียนสองหกบ่ออกสองหกอีหลีเดื
อ
้
ม
พศแสดงแต่เขาตั้งตลาดใหม่
แม่น
ตั้งตลาดใหม่
นี่อยู่อยู่ไสครับนี่อยู่
อยู่บัวเชษอำเภอบัวเชษเท่านี้แหละ
บัวเชษ อำเภอเชษอ๋อ
ขายใส่กล่องหันนะขายกับข้าวในตลาดอ่ะ
อ๋อแต่ไม่ค่อยได้มา
เยายวันเยายต่อยยายทอง
ได้เลขไหมงวดที่ผ่านมานี่ถูกมั้งบ่
บ่บ่บ่ถูก สองงวดน่ะแต่ก่อนถูกดีดี
อืม
จะว่ามาขอปูนี่
แต่งวดนี้จะมาขอน่าจะถูกเนาะ
วันนี้น่าจะถูกนะ
อ่า
ปูจะให้แน่นอน
มาดูทูบเสียงโชค
บ่นึกว่าฝันเด้คนนึงคือฝันพอแต่ว่าหอดสี่แยกที่แรกก็จะเลี้ยวไปพุ่นละ
ทูบเสียง
แป๊บมานี่คือเห็นอยู่ตรงนี้เคยผ่านนะ
โอ้ก็เลยมา
ก็เลยมา แต่เขามีคนเคยถืออยู่นะแต่ออกยูทูบอยู่
ถูกเยอะอยู่ครับ
อืม มีคนเคยออกื
อ ม
ถืออยู่
ก็ถูกหลายอยู่ครับนี่มีคนถูกบ่อย
อืม เดี๋ยวเราสิเบิ่งจังไหนเลยสิหูว่าเพิ่นสิ ใส่ทำบุญหม่องใดใส่ตรงไหน
ใส่
นี่นะลูกสิเม็ดแนมออกเอาตัวใดหม่องใดสิได้เห็นสามตัวแดงจริงๆ สา
ใส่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 หัน
ธุ ปากให้มาก่อน
ใส่ในบาตรก็ได้จ้ะ
มาสถานที่รักษา หลวงปู่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เด้อปู่เอ้ย
ลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อหลวงปู่เด้อ
ลูกหลาน เออ
เออ
ลองรับ
อืม
ออกที่ละตัวใดละเบิ่งตัวใดสิเห็น
ไปกะ อืม มันไปเขาความฝันดอก อืมเพื่อจะเขา
เพิ่นเพิ่นจุดไว้แล้วแต่ว่าจะ
เพิ่นจุดไว้แล้วแต่ว่าหันอยู่ไสบุญ
จ้ะพี่พี่ทนจุดไปแล้วแต่ว่าเซียมซีเอาสักคนเลยบ่เออ
อืมเออว่าจังสั่นล่ะ
เออเพื่อเพื่อท่านให้ไม่เหมือนกันเนาะอืม
อืม
อ่ากำลังดู
ตามตัว
ขึ้นสูงกว่านั้นนะที่ได้สิตกหลาย
อ่ะคือไว้ตัวใดนั่นเลขหยังคือ
เลขไหนครับ
คนละคนละไม้วะ
ตัวไหนครับ
เลขหนึ่ง
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
คนเดียวเลยบ่
อ่าถูกเดียว
มันคือออกสองอันล่ะ
สองอันเลยพร้อมกัน
อืม
มันจะได้อยู่บ่
เลขยังเลยนะเลขสอง
โอ้ยโมโหคือกัน
ห้าหก กับหนึ่งเป็ด
เฮากันหนึ่งแปด
ตัวนี้เลขเก่าบ่นี่
เลขยังกันเลย เลขเก้าเลยเลขสอง
เลขเก่า
ฮะ
คือเลขเก่า
เลขเก้า
เลขเก้าจะไหม
เออ เออ
อืม
เลขอันนี้ได้ยังครับเนี่ย
อืมหนึ่งเป็ด
หนึ่งแปดกับ ห้าหกโอ้ยออกไปแล้วเนาะห้าหกกับหนึ่งแปดห้าหกก็หกเก้าได้เนาะ
ห้าหก ออก อืม อืมอืมหกเก้าได้
โอ้ห้าหกอืมหนึ่ง
กับหนึ่งแปด
กับหนึ่งแปด
เอาศูนย์หนึ่งแปด
อืม แม่น
เลขอ้ายศูนย์หนึ่งแปดนะ
หนึ่งแปดบ่
โอ้ขนลุกค่ะ
ได้เลขมาจากไสหนึ่งแปด
ยังเบ่งกับพี่ชายนะเพิ่นตายนะ
โอ
แต่เพิ่น้เขียนไว้ในหัวโลงเพิ่นศูนย์หนึ่งแปด
หนึ่งแปด แต่ยังไม่ออกติ
เนี่ย
ศูนย์หนึ่งแปดอืม
แต่เขาถือน้ำเพิ่นสองงวดแล้วดิแต่เพิ่นดังอ่ะ
แม่นบ่ หนึ่งแปดอันนี้ได้อะไรนะหนึ่ง
ขนลุก
หนึ่งแปด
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 หนึ่งแปดกับห้าหกครับ
หนึ่งแปดกับห้าหก
ห้า
ก็เลขก็เก้า
ก็เลขเก้าอืม
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ปังมาเขย่าดิเอา
โอ้
เอามา
ที่เพิ่นพามาเนี่ย
แต่ แต่ก่อนกลัวไหมหลวงปู่แต่ก่อนนะ
นี่กลัวเขาไปไก่จนเพิ่นได้เสียมคอหน่อยคอผมคอหัว
อืม
เขาขอเหล็กนะเขานึงหัวลานข้านเขาไปแล้วเสียมหน่อยคอโป่งโอ้เจ็บปืนซื้อจ้าปืนปืนเราคนนั้น
อ๋อ
เพิ่นก็ถอยออก
เพิ่น เพิ่นเคยคุยเสียงเบาเบา
อืมเขาค่อยๆบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดดอก
อ๋อ
เขายังให้อืม
อ๋อ
เพิ่น
จ้ะเออแบบนี้แหละ
อืม
แบบในในรูปดิ
เออคือเออแบบนี้แหละคือในหลุมนี่แหละแล้วนั่ง
อืม
เป่าไฟอยู่ขางไฟ
เพิ่นนั่งไอ้เพิ่นไปตลาดนะ
เออเออนี่สั่นละนั่งสั่น
อ๋อแล้วแต่เพิ่นจะใส่เนาะ
แล้วแต่เพิ่นจะใส่
เทวดา
แสดงว่า เห็นหลวงปู่หมดเนาะแถวนี้เนาะ
อ่ะ
อืม
ส่วนนั้นก็รถเป็นแถวเลยนำขบวนจอดอยู่หน้าร้านน่ะไปซื้อปิ้งไก่ยะลาวนะลูกศิษย์เพิ่นน่ะเลขออกอิหยังตอนนั้น
อืม
ไปซื้อทะเบียนรถเพิ่นถือเป๊ะเลย จำจำบ่ได้ว่ามันสองหยังดอกจำได้ตอนนั้น
อืม
นี่มีที่หนึ่งอยู่ อยู่นี่อยู่บ้านบ่เชษน่ะ ที่เพิ่น
อยู่ในป่ายาง
ป่ายางที่เพิ่นว่าเขาหลวงปู่นี่ไปอยู่นำเพิ่นแต่เพิ่นเพิ่นเป็นพระนะ
อ๋อป้ายาง อ๋อครับ ให้เลขแม่นเหมือนเดิมเหมือนกันบ่ฮะ
ให้เลขแม่นแต่แกจะไม่ค่อยให้แกให้มีปัญหา
อืม
ให้เป็นปัญหาเลย
ให้เป็นปัญหาเลยอืม
หวดว่าหันเพิ่นให้ ก็แม่นให้โตนอยู่บ้างหวดแล้วแต่เพิ่นอยากให้
ผมว่าแปดเก้าสี่กับแปดห้าสี่เนี่ย
ครับ ถ่าย
มันเหมือนเลขศูนย์น่ะอยู่กลางน่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อืมอุ้ย ถ่ายไว้เด้อเดี๋ยวไหม้ละ
เออ
อุ้ยไม่ไม่ควันควันแรงมากอู้
โอ้ตัวเบิ่งตัวพุ่นหรือตัวนี้ตัวนี้นะ
ครับ
มีมีกี่การกัน
นี่แหละ
โอ้
แปดเก้าสี่เนาะ
แปดเก้าสี่
เนาะแปดเก้าสี่โอ้ทำไมไหม้เร็วเถอะ
นั่นดิ
นี่เบิ่งน้ำเหล้าก็ได้ดอก
อืม
มามามันสิเบิด
ว่า
ไม่แรงมากเลยเร็ว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ทัน
สุดแล้วบอมันไหม
อืมเดี๋ยวไม่ทัน
สุดแล้ว
สุดแล้วบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเห็นเลขไม่ทัน
เอาไม่สุดแล้ว
ก็อยู่
นี่นี่
อยู่ดอก
แปดเก้าสี่เนาะ
แปดเก้าสี่ไหม
แม่นบ่
เอ้า ทำไปหาละ
ขอเบิ่งน้ำตะละ
แปดเก้าสี่และแปดห้าสี่นะ
เอาเก้ามาถ่ายถ่ายเห็นไหม เอามาถ่ายไปได้
สายทายแล้วบ่
มันเบิด
นะ
แบตหมด
อืมร้านจะเรียน
เอาของปลาทอง
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเราได้แล้วนะครับพี่สุทนจุดให้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
จนแบบ มาจ่ายมามาถ่ายมาแต่เป็นผู้ชายลูกชาย
แปดเก้าสี่หรือแปดห้าสี่นะครับอ่ะดูแล้วแต่จะเห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเอ็ดขอขยายอีกนิดหนึ่งนะให้ดูนะ
มัน ท้องสูงมาก มันจะตก
อ่านะครับ
ไปอุ่มข้างไป
ชัดๆนะ
จะเอามันเพิ่น
น่าจะเป็นเลขเก้านะเลขเก้านะ น่าจะเป็นเลขเก้า แปดเก้าสี่เลขแปดห้าสี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมและขณะที่มาขอเลขหลวงปู่ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกเริ่มคุณผู้ชมครับ